มีเบาด้วย
น่าจะคอนะ ถ้าเบา คนเบา บอก นี้น่าจะผิดคน บอก
เออโอ้
โอ้ย
Even the sun must
I am repairing my armor.
I'm lending my arm.
ขาดแต่ดาบใหญ่วิ่งเร็ว
The shadow will shortly begin to spread.
เดิน
อืม
The shadow thickens.
เฮ้ย
จำได้
โอเค
I'm lending my arm.
โอ้ มันก็ศพเยอะจังวะ เราไปยิงมันมา
ขอนี่หน่อยดิขอตังค์หน่อย ยิวชาน ตรงบริต้ากับเพื่อน
That was a perfect move.
I am repairing my armor.
So the enemy.
หืม เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ข้างล่างนะ
Objective has been sold.
ดาบใหญ่ขอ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 เฮ้ยเอ้ย เอ้ย โอเค ไม่ผมมี Earthshaker ไงผมต้องการวิ่งเร็วไง แหม
ดูดิ
โอเค ไปไป
Hero has some fine web.
เดี๋ยวไปตีมัน ดาบใหญ่ฟ้าก่อน เดี๋ยวตก ตั้งหน่อยโอ้โห ตังตัง
รถอะไร นี่
เพื่อนเข้าไปแล้ว
สิบ ห้า ต้นไม้
โอ้ ตีสาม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  บล็อก
มาอยู่เว้ย
Let the storm of metal rage in my heart. That was a perfect move.
ตายหนึ่ง ลงมาลงมาตามๆหน่อย เออลงมาตามๆลงมาตามๆไอ้เหี้ยมาชุบกัน สัตว์เออ
บล็อก
อ่ะ โอเคบล็อก แข็ง
วิ เนี่ย
My weapon requires valor is in my reach.
บล็อกไป
<laughs> แล้วไม่เก็บเอา
เก็บไม่ทัน
คุ้มไหมนี่
เอ๊ะก็ขาด
<laughs> จนดับจนดับใหญ่แตก
ก็ขาดครับ
The shadow will shortly begin to spread.
แล้วก็ไปใช้พัดทองเด้
ยาวก็ได้เลย เอาขวาแหละ
สี โอเค นี่หอกอยู่นะ
The shadow thickens.
หอกม่วงเอาไหม เฮ้ย มี ว้า เหี้ย ลงไหมเนี่ยลงไหมเนี่ยลงไหม เกาะมันหน่อย ไอ้เพื่อนตายหายโหล
เพื่อนโดนอี
Painful.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันตีกัน ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน เรามีเบนอยู่ใจเย็น
Battle
เอาดิเอาตัวในหรือตัวนอก
โดดหยอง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 เอ้า อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ใช่
เดี๋ยวมัน เฮ้ยกับผมกับผม กับผมกับผม กับผมกับผม ไปนู่นละ โอ้โอ้ no ตัวเดียวมั้ง ไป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 ฟินิกเลยไป เล่นกับมันปล่อยแม่งเล่นไป เนี่ยตีกันอยู่
ได้ได้
หมาไอสัตว์ทราย สัตว์ทรายสัตว์ทรายตายหนึ่ง
Oh, heaven.
ก่อนหน่อยพก อืม อืม
ธรรมดา เวน
Ready to fight again.
มาแล้วมาแล้วมาชุบมาชุบมันมาชุบมันมาชุบ
I'm lending my arm.
I am forever in your debt.
Forever in your debt.
เอ้ยได้ฟูว่ะ ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
The shadow will soon spread.
ก่อนละ ก่อนละก่อนละก่อนละ
โอ้ยไม่อยู่เลย
เห็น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  เห็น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 
โอ้ยไม่โดนสลิงตัวเดียว
สลิงกูยาวสลิงกูยาวสลิงกูยาว
The shadow spreads.
ไปไหนจ๊ะ สลิงกูยาว เอาเลยโอ้ อาชิ
ไป
ไปนี่ก่อน ไม่มีค้อน
นี่ดาบหนักเอาดาบหนักไป ได้ยัง
ไม่เอาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ เนี่ยทาชิม่วงอีกอัน
ไม่ไป
โอ้ยอยากได้ค้อน ทันไหมเนี่ย ทันวะเอากันเอา ดับฟ้ามันเอาไม่คนไม่ค่อย
เรื่อง
ผมจะเบนผมจะเบน เบนใส่เนี้ย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เบนละโอเคเข้ามาเลยเข้ามาเลยพกเข้ามาเลย ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ฟินิกซ์น่าจะตายหนึ่งฟินิกซ์อยู่นอกฟินิกซ์อยู่นอกขอบวงขอบวงขอบวงมาหน่อย ตายสอง ตายสาม พลังมังกร มาเลยมาเลยพกมา ตาย
The shadow will shortly Begin to spread.
I am repairing my armor.
My power is still realigning.
ตาย
I
<laughs> ตายรัวๆเลยยัดแม่
มีตัวหนึ่งมันชุบมันชุบ
ตายรัวๆเก็บยาก่อนเก็บยาก่อน
Shadow thickens.
เฮ้ยบาริต้า
มันสั้น พอแล้วกัน มีสั้นนะดู
เก็บยาก่อน เก็บยาเก็บสลิง เก็บที่ซ่อม
มันขึ้นบาเลต้า ชิดชิดบาเลต้า
อยู่ใต้ไว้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  เอออยู่ใต้ไว้ขึ้นไม่ได้ก็อยู่ใต้ไว้โลด
ตก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Forever in your debt.
เกาะทองเกาะทองยังอยู่เกาะทองยังอยู่
มามามา
เอ้ยผมโดนคนเดียว ไปด้วย เอ้ยได้อยู่ ตาย
Knowledge in my youth.
ขบวนเสด็จ เนี่ยเออร์เซเกอร์นี่แหละพอดีของฟูอ่ะนะ
The shadow will shortly begin to spread.
ตัวเดียวแล้วมึง หุ่นหุ่น หุ่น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  ไม่มีปืนโว้ย
เผา เผาเผา เผา เผา
The shadow thickens.
เผา เผาเผา
เปลี่ยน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  เปลี่ยนเกิน อันนี้แบะใส่กันแบะใส่กัน
เผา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 
อะไรอะไร ไป
เผา
ไป <laughs> สิบสี่เบน
ทำเลย เดินตาม
เบนกองเดียวหกคนอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ